เรื่องซึ่งเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน อยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือขอให้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อหมู่บ้านเพื่อดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ด้านภาษาและประวัติศาสตร์ของชุมชนโครงการวิจัยชื่อบ้านนามเมืองในพื้นที่ชายแดนใต้ได้เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในชุมชนผ่านเวทีประชาคมตั้งแต่ปี 2555 ซึ่งมี 5 องค์กรได้ลงไปทำ แล้วก็คัดหมู่บ้านซึ่งเข้าเกณฑ์ 10 หมู่บ้านโดยมีหลักการและเหตุผลก็คือชื่อเดิมมีความหมายไม่ดีไม่สุภาพหรือไม่เป็นมงคลเพื่อแสดงถึงความเป็นมาทางภูมิศาสตร์ดั้งเดิม ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีของประชาชนและเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเป็นเรื่องเร่งด่วนที่อยากจะให้มีการแก้ไขเปลี่ยนชื่อให้มันสอดคล้องกับวิถีอัตลักษณ์ด้านภาษาและด้านประวัติศาสตร์ของชุมชน
ท่านสมมุติครับตามด้วยคุณจอมขวัญกลับบ้านเกาะเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ สมมุติเบ็ญจลักษณ์ อำเภอยะรังมายอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ผมมี เรื่องซึ่งเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน อยู่สองเรื่อง ต่อกระทรวงมหาดไทยและสอบต.ท่านประธานครับ เรื่องแรกก็คือขอให้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อหมู่บ้านเพื่อดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ด้านภาษาและประวัติศาสตร์ของชุมชน โครงการวิจัยชื่อบ้านนามเมืองในพื้นที่ชายแดนใต้ ได้เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในชุมชนผ่านเวทีประชาคมตั้งแต่ปี 2555 ซึ่งมี 5 องค์กร ได้ลงไปทำ แล้วก็คัดหมู่บ้านซึ่งเข้าเกณฑ์ 10 หมู่บ้านโดยมีหลักการและเหตุผลก็คือ ชื่อเดิมมีความหมายไม่ดีไม่สุภาพหรือไม่เป็นมงคลเพื่อแสดงถึงความเป็นมาทางภูมิศาสตร์ดั้งเดิม ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีของประชาชนและเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ชื่อเดิมซึ่งมีความหมายดีประชาชนนิยมเรียกขานเป็นระยะเวลานานและเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป เพื่อใช้ภาษาท้องถิ่นซึ่งมีความหมายในทางที่ดีและถือเป็นการอนุรักษ์ด้านภาษา ท่านประธานครับ จาก 10 หมู่บ้าน ปัจจุบัน 2 หมู่บ้านได้ เรียบร้อยแล้วก็คือหมู่บ้านบรีดอเป็นบรีดอ หมู่บ้านละดาเป็นลาดอ มะหุ มาโง ซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการเขาวัง บุกิแว ป่าไม้หูแต หางุ บางเก่าเมืองงามแบฮิเลเมืองงาแบเมืองงาแบปาตา เงาะกาโป คือปาลอบาตะเกาะกาโป บึงฉลามกำปงกูแบยู นั่นคือสิ่ง ที่ เป็นเรื่องเร่งด่วนที่อยากจะให้มีการแก้ไขเปลี่ยนชื่อ ให้มันสอดคล้อง กับวิถีอัตลักษณ์ด้านภาษาและ ด้านประวัติศาสตร์ของชุมชน ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ